เริ่มโละสต็อก ลดโละราคาของเป้ทั้งหมด แล้วเป้จะเริ่มใหม่
ถ้าใครดูไม่จบคลิป ลูกค้าท่านใดดูไม่จบคลิปนะคะ ก็จะไม่รู้ว่าสินค้าของเป้ลดลงเยอะขนาดนี้ มันของจริงหรือของปลอม ที่ลดลงเยอะขนาดนี้ก็คือว่า
Life style Thai rang สวัสดีค่ะ เป้นะคะ ค่ะ วันนี้นะคะ เป้ก็จะ มาในโหมดแม่ค้าออนไลน์เนาะ เพราะว่า 2-3 วันมานี้งานก็ไม่ได้ทำ ดูแต่หนังฟังเพลงเล่น TikTok วิดีโอก็แทบจะไม่ได้ทำค่ะ ไม่รู้จะทำอะไรแล้วตอนนี้ แต่ว่า อาหารเสริมของเป้ไม่ได้หยุดเลยนะคะ ทุกคน ซึ่งมีลูกค้าหลายประเทศแล้วก็หลายกลุ่มนะคะ ที่เขาสนใจอาหารเสริมของเป้ และทีนี้ มันติดอยู่ที่ว่า อาหารเสริมแพง ค่าส่งแพง นะคะ วันนี้ เป้ก็จะปรับ ราคาทุกสิ่งทุกอย่างให้ลดลงให้เบาลงนะคะ ค่าขนส่งทุกอย่างเป้จะลดให้เบาลงที่สุดกำไรเป้ก็จะเอาน้อยนิดนะคะ เพื่อลูกค้าของเป้จะได้เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเนาะ เพราะว่า หลายคนที่ส่งข้อความเข้ามาแล้วก็ทักหาเป้ ค่านมผึ้งไม่เท่าไหร่ค่ะ แต่ค่าส่งเนี่ย มันแพง อันนี้เป้ก็ มันแพงเป้ก็เข้าใจนะคะ แต่ว่าเป้ไม่ได้บวกเพิ่มไม่ได้บวกอะไรเพิ่มเลยคือ ค่าส่งตามจริงทุกอย่างค่ะ ต่ำกว่า 2 กิโลก็คือ 600 ขึ้นไป ถ้ามากกว่า2ถ้าต่ำกว่า 2 กิโลนะคะ ราคา 600 บาทนะคะ ค่าขนส่งทั่วประเทศ แต่ถ้า 1 กิโล 2 กิโลขึ้นไปก็จะอัพเพิ่มเป็นระดับระดับไป แต่ลูกค้าฝั่งไทยของเรา ซึ่งเป้ก็รู้แหละว่าเขาอยากได้ ว่าเขาอยากทานอาหารเสริม เขาอยากได้อาหารเสริมยี่ห้อนี้ แต่ว่ามันแพง ค่าส่งเหลือเกิน ไหนจะค่านมผึ้งก็แพง ค่าขนส่งก็แพง วันนี้นะคะ เป้จะ ล้างสต็อกของเป้ทุกอย่าง ล้างสต็อกทุกอย่างแล้ว เป้จะเริ่มต้นปรับราคาสินค้าใหม่ให้คนที่ เงินน้อยเงินมากสามารถเอื้อมถึงอาหารเสริมของเป้ได้ทุกชนิดนะคะ เพราะว่าตอนนี้เป้เป็นตัวแทนจำหน่ายโดยตรงแล้วนะคะ ฉะนั้น สินค้าของเป้ เป้ก็จะซื้อได้ในราคาที่ต่ำลง เหมือนในโรงงานเลยค่ะ วันนี้นะคะ เป้ก็จะมาปรับราคาสินค้าของเป้ให้ลดลงกำไรนิดเดียวนะคะ มาเลยค่ะ สินค้า 3 ตัวนี้นะคะ ถ้าใครสนใจก็สามารถเข้าไปดูในเพจ Facebook ของเป้ Skincare Skincare Your Love ได้เลยนะคะทุกคน สินค้าเป้มีส่งอยู่ 3 ตัว ส่วนเซรั่มครีมทุกอย่างนะคะ ถ้าใครสนใจก็สามารถก๊อปรูปแล้วก็ส่งมาหาเป้ ถ้าเป็นสินค้าจากออสเตรเลียนะคะก๊อปรูปภาพแล้วก็ ส่งมาหาเป้ทางไลน์นะคะ เดี๋ยวเป้จะค้นหาในสต็อกสินค้าของเป้ว่าสินค้าตัวที่ลูกค้าอยากได้ เฮลิคอปเตอร์พี่น้องจ๋า อยู่ข้างในผัวก็เปิดเพลงเสียงผัวก็เปิดโทรทัศน์เสียงดัง อยู่ข้างนอกเฮลิคอปเตอร์ โอ้ย จักสิกวนเขาไปจักข่อยสิไปนั่งมองใดละเนี่ย สิไปนั่งขายของมองใดละเนี่ย ปวดหัว <laughs> มาค่ะ เอาใหม่ค่ะนะคะ ส่วน Royal Jelly ตัวนี้ของเป้นะคะ มันเป็นสลากเก่า ซึ่งเป้ก็เอามาทำคลิปหลายต่อหลายคลิปเหลือเกิน เนื่องจากว่าเป้กินยังไม่หมดนะคะ เพราะว่ากินได้เป็นปี Propolis 200 เม็ด ขนาด 33,800 มิลลิกรัมนะคะ อันนี้กินครั้งละ1เม็ดพอ มันเป็นน้ำลายผึ้ง ที่สามารถซ่อมแซม การสึกหรอ การอักเสบในร่างกายของเราได้ดีมากค่ะ 3 ตัวนี่คือเป้กินหมดเลยนะคะ เป้จะแยกเวลากิน อันนี้เป้จะกินก่อนนอน อันนี้เป้จะกินพร้อมอาหาร อันนี้เป้จะกินหลังอาหารนะคะ ปุกนี้เป้จะกินหลังอาหารวันละมื้อค่ะ อันนี้ 3,800 มิลลิกรัมเนาะ โดสเพิ่มขึ้นเราก็ กิน ลดลง นะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวไตทำงานหนักเนาะ ส่วนตัวนี้เป้จะกินก่อนนอนนะคะ 2 เม็ด แต่ 2 เม็ด 12,000 มิลลิกรัม เป้จะกิน 2 เม็ดก่อนนอนนะคะ แต่ถ้าเป็น 58,000 มิลลิกรัม แค่เม็ดเดียวเท่านั้นค่ะทุกคนค่ะ ตัวนี้เป้นำมาทดลองกิน ซึ่งมันกินดี ซึ่งมันก็กินดีในระดับหนึ่ง เป้ก็เลย ขายในตัวที่ปริมาณหรือ มิลลิกรัมสูงขึ้นเพิ่มขึ้นคือ 58,000 อันนั้นมันก็จะดีกว่าตัวนี้เพิ่มขึ้นนะคะ เพราะว่าโดสเขาเพิ่มขึ้น แต่ถ้าใครสนใจตัวนี้ก็จะถูกลงนิดนึง เพียงแต่ว่าก๊อปรูปหรือว่า บอกเป้ว่าขนาด 12,000 มิลลิกรัมก็พอแล้วนะคะ ถ้า 58,000 มิลลิกรัมเป้ส่งอยู่นะคะ ถ้าใครอยากได้ต่ำกว่า 58,000 มิลลิกรัม ก็ ส่งรูปแล้วก็บอกเป้มาได้นะคะ ค่ะ ตอนนี้นะคะ ถ้าใครสนใจอาหารเสริม เป้จัดราคานมผึ้งอยู่ที่ 1,950 บาท นะคะ จากเมื่อก่อน 1,690 ค่าส่ง 600 เป็น 2,290 แต่ตอนนี้ เป้ลดกำไรเป้ลง เป้บวกค่าส่ง เป้บวกค่าส่งเท่าเดิมค่ะ ลดกำไรเป้ลงนะคะ เป้ได้กำไรนิดหน่อย 100-200 นะคะ ก็พอแล้วสำหรับลูกค้าที่สนใจและไม่แพงจนเกินไปสำหรับเขาและเขาเอื้อมถึงนะคะ ส่งตรงจากออสเตรเลีย 1,950 บาท ส่งฟรีค่ะทุกคนค่ะ นะคะ เป้ออกค่าส่งเองนะคะ เพราะฉะนั้นลูกค้าท่านใดที่สนใจก็สามารถทักเข้ามาหาเป้ได้ที่ไลน์ส่วนตัวหรือว่าเพจสินค้าสกินแคร์ Skin Care You Love เป้ได้นะคะค่ะ เพราะตอนนี้ลูกค้าเป้ สอบถามเข้ามาเยอะแล้วก็เงียบไปเยอะเนื่องจากว่าเขาสู้ค่าส่งไม่ไหวนั่นเองเนาะแต่ตอนนี้นะคะ บอกได้เลยว่าเป้เป็น ตัวแทนจำหน่ายในโรงงาน สามารถส่งได้ทั่วประเทศค่ะ ถ้าประเทศไหนที่ไม่สามารถส่งได้ เป้ก็จะบอก นะคะ เอาละค่ะ ก็ถ้าใครสนใจสินค้าตัวใดนะคะ สามารถเข้าไปดูในเพจของเป้ได้เลย เป้จะเริ่มลดสต็อกลดราคาของเป้ทั้งหมด แล้วเป้จะเริ่มใหม่ ภายในวันนี้นะคะ ค่ะ คลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ มาไวไปไวค่ะ เดี๋ยวก็จะมีเสียงเฮลิคอปเตอร์มาอีก เดี๋ยวก็จะมีเสียงหัวก็แก๊กๆมาอีก เป้ไม่มีสมาธิในการทำคลิป
กระปุกนี้กระปุกเดิมกระปุกเก่าสลากเก่าซึ่งเป้กินอยู่ยังไม่หมดเพราะว่ามันกินได้เป็นปีนะคะ ทุกคนค่ะเป้ก็เลยเอาตัวนี้มารีวิวนะคะ ส่วนสินค้าของใหม่นะคะ อยู่ในสต็อกค่ะ เนื่องจากว่า เป้เป็นตัวแทนจำหน่ายแล้ว เป้สามารถสั่งได้กับโรงงานโดยตรงเลยค่ะทุกคนค่ะ เพราะฉะนั้นสินค้าของเป้ถึงได้ลดลงเยอะมากขนาดนี้ ซึ่ง เป้ยอมลงทุนเพื่อที่จะเป็นสมาชิกตัวแทนจำหน่ายจากโรงงาน แล้วเป้ก็คิดว่าหลายคนคงจะถามเป้ว่าทำไมถึงลดทำไมถึงถูกแท้ของแท้หรือเปล่า อันนี้เป้คงจะได้คำถามในเร็ววันนี้นะคะ เพราะว่ามันลดลงเยอะมาก ถ้าใครดูไม่จบคลิป ลูกค้าท่านใดดูไม่จบคลิปนะคะ ก็จะไม่รู้ว่าสินค้าของเป้ลดลงเยอะขนาดนี้ มันของจริงหรือของปลอม แล้วเป้ก็เลือกที่ที่เดียวเท่านั้นที่สามารถส่งได้ทั่วประเทศนะคะ ก็ ฝากไว้ตรงนี้นะคะ ถ้าใครฟังจนจบคลิปนะคะ
คลิปนี้เป้ก็ฝากไว้เท่านี้นะคะ เจอกันคลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีค่ะ